สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับคุณครูนุสลากาเซมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแผนภาพกล่องนั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะเกิดคำถามนะคะว่าแผนภาพกล่องคืออะไร แผนภาพกล่องเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเห็นภาพและเข้าใจข้อมูลเชิงปริมาณมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการกระจายของข้อมูลที่เป็นผลมาจากค่าวัดตำแหน่งของข้อมูลค่ะ ซึ่งค่าวัดตำแหน่งของข้อมูลที่นักเรียนรู้จักแล้วเนี่ยก็คือมัธยฐานและควอไทล์ที่เราได้เรียนกันไปแล้วในคลิปที่แล้วนั่นเองค่ะ ในการที่เราจะสร้างแผนภาพกล่องนะคะ เราจะต้องอาศัยค่าที่สำคัญ ห้า ค่าด้วยกันค่ะ ได้แก่ค่าสูงสุดของข้อมูล ค่าต่ำสุดของข้อมูล ควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง และก็ควอไทล์ที่สามค่ะ งั้นพวกเราไปดูลักษณะและองค์ประกอบต่างๆของแผนภาพกล่องกันดีกว่าค่ะ
และนี่นะคะก็คือแผนภาพกล่องนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าแผนภาพกล่องเนี่ยจะแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนค่ะ ส่วนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกันนะคะ บริเวณที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า กล่องค่ะ ซึ่งบริเวณกล่องนะคะ ก็จะแสดงการกระจายของข้อมูล ซึ่งคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลทั้งหมดนั่นเองค่ะ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่จุดของควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง ไปจนถึงควอไทล์ที่สามค่ะ และเส้นบริเวณตรงกลางนี้นะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่ที่ลากผ่านจุดของควอไทล์ที่สองนะคะ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่แสดงตำแหน่งของมัธยฐานนั่นเองค่ะ และด้านข้างนะคะจะมีการลากเส้นจากจุดของควอไทล์ที่หนึ่งไปยังค่าต่ำสุดค่ะ ลากจากอีกฝั่งนึงค่ะ ควอไทล์ที่สามไปยังค่าสูงสุดนะคะ ซึ่งแต่ละเส้นนี้เราจะเรียกว่า whisker ค่ะ ซึ่ง whisker ในแต่ละเส้นนี้เนี่ยก็จะแสดงการกระจายของข้อมูล ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลทั้งหมดนั่นเองค่ะ การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพกล่องนะคะ ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลเพื่อแสดงการกระจายของข้อมูล เช่นเดียวกันกับแผนภาพ จุดแล้วก็แผนภาพต้นใบนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าแผนภาพกล่องเนี่ยไม่ได้เป็นการแสดงข้อมูลในแต่ละค่านั้นนะคะ เป็นการแสดงภาพในแต่ละช่วง ซึ่งข้อมูลก็จะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนส่วนละเท่าๆกัน แต่ว่าในแต่ละส่วนเนี่ยก็อาจจะมีความยาวไม่เท่ากัน อย่างที่นักเรียนเห็นในรูปนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งความยาวเนี่ยของรูปเนี่ยก็เกิดมาจากการ กระจายตัวนะคะของข้อมูลนั่นเอง เช่นถ้าข้อมูลเนี่ยมีการกระจายตัวมาก ความยาวในช่วงนั้นเนี่ยก็จะยาวมาก
แต่ว่าถ้าข้อมูลในช่วงใดกระจายตัวน้อย ความยาวในช่วงนั้นก็จะยาวน้อยนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาสร้างแผนภาพกล่องจากตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ ซึ่งโจทย์เนี่ยก็มีอยู่ว่าจงสร้างแผนภาพกล่องจากข้อมูลต่อไปนี้ค่ะ ตรึงนี่เรามีข้อมูลมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ จำนวนนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกที่นักเรียนจะทำในการสร้างแผนภาพกล่องเนี่ยนั่นก็คือเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากกันเลยดีกว่านะคะ เรียงเลยตึ๊ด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 อ่ะคุณครูเริ่มเรียงจาก สิบสาม สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายเราที่มีค่ามากสุดนั่นก็คือ เก้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นักเรียนจะต้องหาค่าสำคัญ ห้า ค่าด้วยกัน ได้แก่ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด ค่าควอไทล์ที่หนึ่ง ค่าควอไทล์ที่สอง และก็ค่าของควอไทล์ที่สามนั่นเองค่ะ ซึ่งจากการที่เราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ค่าต่ำสุดแล้วก็ค่าสูงสุดมาเลยนะคะ นั่นก็คือ สิบสาม และ เก้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ เราก็สรุปได้ว่าค่าต่ำสุดของเรานั่นก็คือ สิบสาม ค่ะ และค่าสูงสุดก็คือ เก้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ค่าที่สำคัญมาสองค่าแล้วนะคะ ก็คือค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการหาควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง แล้วก็ควอไทล์ที่สามค่ะ ซึ่งเราได้เรียนกันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมเลย โดยการเริ่มจากการหาควอไทล์ที่สองก่อนนะคะ การที่เราจะหาควอไทล์ที่สองเนี่ยเราก็จะต้องมาหาค่ามัธยฐานของข้อมูลทั้งหมดก่อนนะคะ ซึ่งค่ามัธยฐานนะคะก็คือจำนวนที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลชุดนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยได้มาแล้วก็คือ ห้าสิบสาม กับ ห้าสิบหก เราก็จะได้ควอไทล์ที่สองจากการที่เราหาค่าเฉลี่ยของสองจำนวนนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราหาออกมาได้เท่ากับ ห้าสิบสี่จุดห้า ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มทำการหาควอไทล์ที่หนึ่งค่ะ โดยเราก็จะหามัธยฐานของกลุ่มที่อยู่ต่ำกว่าควอไทล์ที่สองนะคะ นั่นก็คือกลุ่มนี้นั่นเองนะคะ ตั้งแต่ สิบสาม ไปจนถึง ห้าสิบสาม เลยนะคะ หาจำนวนที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลชุดนี้นะคะ ข้อมูลกลุ่มนี้ครูหามาแล้วนะคะ นั่นก็ได้เป็น ยี่สิบสอง กับ สามสิบเจ็ด ค่ะ หาค่าเฉลี่ยของสองตัวนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเราหาออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดห้า นั่นเองค่ะ และต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำการหาควอไทล์ที่สามนะคะ โดยการหามัธยฐานของกลุ่มที่อยู่สูงกว่าควอไทล์ที่สองค่ะ ก็คือกลุ่มนี้นั่นเองนะคะ เริ่มตั้งแต่ ห้าสิบหก ไปจนถึง เก้าสิบเก้า เลย เราจะได้จำนวนที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลกลุ่มนี้ นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบหก นะคะ ไปทำการหาค่าเฉลี่ยของ สอง จำนวนนี้ ซึ่งเราก็คิดออกมาได้เป็น เจ็ดสิบห้าจุดห้า นั่นเองนะคะ ทำให้ตอนนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลนะคะ ได้ค่าสำคัญมาครบแล้วนะคะ ห้าค่าด้วยกันก็คือค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด ควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง และก็ควอไทล์ที่สามนั่นเองค่ะ
และก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างแผนภาพกล่องนะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยไปเตรียมอุปกรณ์ดังนี้มาก่อนนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกของเราเลยนั่นก็คือกระดาษค่ะสำหรับกระดาษนะคะ นักเรียนอาจจะใช้เป็นสมุดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ แต่ถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยสามารถที่จะหากระดาษกราฟได้เนี่ยคุณครูก็แนะนำนะคะ เพราะว่าจะทำให้นักเรียนวาดแผนภาพกล่องได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันจะมีเส้นกำกับไว้ให้เราหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์อย่างที่สองนั่นก็คือดินสอหรือปากกาก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ นักเรียนไปเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สาม สี่ และ ห้า นะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการสร้างแผนภาพกล่องนั่นเองนะคะ เราก็ทำการเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็เตรียมอุปกรณ์มามีกระดาษนะคะ แล้วก็มีไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็มีปากกาหรือว่าจะเป็นดินสอก็ได้นะคะ นักเรียนก็เตรียมมาเลยนะคะ กระดาษถ้าใครมีกระดาษกราฟเหมือนคุณครูนะคะ จะสามารถเอามาใช้ก็ได้ เพราะว่าเราจะได้วาดแผนภาพกล่องได้ตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่สามเลยนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องสร้างเส้นจำนวนนะคะ ที่มีสเกลครอบคลุมค่าต่ำสุดแล้วก็ค่าสูงสุดของข้อมูลนะคะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราได้ค่าต่ำสุดมาเป็น สิบสาม ค่าสูงสุดมาเป็น เก้าสิบเก้า นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะสร้างเส้นจำนวนตั้งแต่ ศูนย์ไปจนถึง หนึ่งร้อย เลยก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเขียนทุกจุดลงไปได้นักเรียนก็อาจจะใช้วิธีการเพิ่มขึ้นทีละสิบก็ได้นะคะอ่ะอย่างคุณครูคุณครูจะเพิ่มสเกลทีละสิบนะคะ ต้องเพิ่มขึ้นเท่าๆกันนะคะ ระยะห่างระหว่างสเกลก็จะต้องเท่ากันด้วยนะคะ คุณครูเพิ่มเป็นสิบนะคะ ต่อไปเป็นยี่สิบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสามสิบนะคะ อ่าสำหรับนักเรียนเนี่ยอาจจะทำเหมือนหรือว่าไม่เหมือนคุณครูก็ได้ บางคนอาจจะทำสเกลเป็น เพิ่มขึ้นทีละห้าก็ได้นะคะแบบห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าสเกลเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันระยะห่างระหว่างสเกลเนี่ยค่ะก็จะต้องเท่ากันนะคะ ของคุณครูก็จะเพิ่มขึ้นทีละสิบนะคะเก้าสิบ ค่ะและสุดท้ายของคุณครูก็คือหนึ่งร้อยนะคะอ่ะเราได้ เส้นจำนวนที่มีสเกลออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะก็ครอบคลุมค่าต่ำสุดสูงสุดนะคะต่อไปเราก็จะทำการนำค่าที่สำคัญนะคะทั้งห้าค่าเนี่ยมาจุดอยู่บนเหนือสเกลที่เราวาดเอาไว้นะคะ ซึ่งค่าแรกนะคะนั่นก็คือค่าต่ำสุดนั่นเองค่าต่ำสุดของเราเนี่ยก็มีค่าเท่ากับสิบสามนักเรียนก็ต้องดูนะคะวางสเกลให้ดีตรงนี้ของเราคือสิบสามนะคะนักเรียนก็ลาก อ่ะจุดจุดลงไปก่อนนะคะ อ่ะเอาไว้บรรทัดทาบนะคะแล้วก็จุดลงไปให้เรียบร้อยแบบนี้ อ่ะ ถ้าเรามี กระดาษกราฟเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าก็จะเร็วขึ้นเพราะว่าเขาจะมีเส้นกำกับไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะค่าสูงสุดค่ะของคุณครูก็จะเป็นเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะคุณครูก็จุดลงไปเลยเป็นเก้าสิบเก้า ต่อไปค่ะเป็นควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ ควอไทล์ที่หนึ่งคือ ยี่สิบเก้าจุดห้า ค่ะคุณครูก็จุด ลงไปแบบนี้เลย ต่อไปค่ะก็จะเป็นควอไทล์ที่สองคือ ห้าสิบสี่จุดห้า นะคะอ่ะ คุณครูก็ เห็นไหมคะ จุดลงไป ต่อไปค่ะก็จะเป็นควอไทล์ที่สามนะคะควอไทล์ที่สามของคุณครูก็คือเจ็ดสิบห้านะคะ เจ็ดสิบห้าจุดห้า อ่ะ เล็งให้ดีตรงนี้นะคะถ้าใครใช้กระดาษ เอ สี่ นักเรียนก็ระวังนิดนึงนะคะจุดให้ตรงนะคะ วางไม้บรรทัดให้ตั้งฉากกับเส้นจำนวน อ่ะคุณครูก็จะได้ ค่าสำคัญห้าค่ามาแล้วนะคะซึ่งเอาไปจุดไว้เหนือสเกลเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าเราก็จะทำการเขียนนะคะ ระบุ จุดแต่ละจุดลงไปด้วยนะคะว่ามันคืออะไรนะคะสำหรับจุดแรกตรงนี้ก็คือค่าต่ำสุดนั่นเองคุณครูก็เขียนระบุเอาไว้นะคะต่อไปก็เป็นค่าสูงสุดนะคะ อ่า และต่อมาค่ะตรงนี้ก็คือค่าของ คิว หนึ่ง นั่นเอง ตรงนี้คือ คิว สอง ค่ะและตรงนี้ก็คือ คิว สาม นั่นเองนะคะนี่ได้แล้วนะคะค่าทั้งห้าค่าได้ครบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะขั้นตอนที่สี่นะคะเราก็จะมาทำการสร้างกล่องสี่เหลี่ยมค่ะโดยเราจะสร้างกล่องสี่เหลี่ยมจากควอไทล์ที่หนึ่งนะคะไปจนถึงควอไทล์ที่สามนะคะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะเวลาที่นักเรียนจะสร้าง ความสูงตรงนี้ค่ะ นักเรียนก็ต้องให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยยาวออกไปเท่ากันนะคะเนี่ยอันนี้คุณครูเอาฝั่งละสองเซนติเมตรนะคะคุณครูก็ลากลงมา อ่าโอเคคุณครูก็ลากลงมาและ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสร้างเส้นตรงนี้ค่ะตรงควอไทล์ที่สามนะคะเนี่ยถ้าเป็นกระดาษกราฟนักเรียนก็จะเห็นว่าจะง่ายเลยเพราะว่ามีเส้นอยู่แล้วเราก็นับ ช่องก็ได้คุณครูขึ้นไปฝั่งละสองช่องเห็นไหมคะเท่ากันเลยคือช่องละหนึ่งเซน โอเคต่อไปเราก็จะลากเส้นเชื่อมนะคะเพื่อจะให้กลายเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ใกล้แล้วนะคะตอนนี้ ครูก็จะไปลากด้านบนต่อนะคะก็จะกลายเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากเลย อืมคุณครูก็ลากเส้นเชื่อมอ่ะ ได้แล้วนะคะตอนนี้เราได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วค่ะต่อไปนะคะเราก็จะลากเส้นนะคะให้ผ่านกับ จุดของควอไทล์ที่สองนะคะหรือว่ามัธยฐานของข้อมูลทั้งหมดในชุดนี้นั่นเอง นะคะโอเค ต่อไปค่ะขั้นตอนที่ห้าเลยก็คือสร้าง whisker ค่ะโดยการลากเส้นนะคะตั้งแต่จุดค่าต่ำสุดนะคะไปจนถึงควอไทล์ที่หนึ่งค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นควอไทล์ที่สามนะคะไปจนถึง ค่าสูงสุดนั่นเองนะคะนักเรียนก็จะได้เป็นรูปแผนภาพกล่องออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองค่ะง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะแค่ห้าขั้นตอนนะคะก็จะได้แผนภาพกล่องออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ
ในการที่นักเรียนจะสร้างแผนภาพกล่องนะคะนักเรียนอาจจะสร้างแผนภาพกล่องให้อยู่ในรูปของแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องสร้างให้อยู่ในรูปของแนวนอนนะคะเหมือนภาพนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการสร้างแผนภาพกล่องเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะมีเพียงแค่ห้าขั้นตอนเท่านั้นเองนะคะโดยขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนสามารถทำได้จากการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะขั้นตอนที่สองก็คือทำการหาค่าต่ำสุดสูงสุดของข้อมูลนะคะและหาค่าควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองและก็ควอไทล์ที่สามนั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่สามนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำค่าที่ได้ในข้อสองนะคะมาจุดเหนือเส้นในแนวนอนที่มีสเกลดังรูปนี้เลยค่ะ และขั้นตอนที่สี่นะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะมาสร้างกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากกันค่ะโดยที่เราเนี่ยจะให้ขอบที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยตรงกับตำแหน่งของควอไทล์ที่หนึ่งและควอไทล์ที่สามนะคะจากนั้นก็ลากเส้นภายในกล่องแบบนี้นะคะที่ตรงกับตำแหน่งของควอไทล์ที่สองค่ะแล้วก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้เลยค่ะ และขั้นตอนที่ห้านะคะก็เป็นการสร้าง whisker ค่ะ โดยเราจะสร้างจากการลากเส้นนะคะ จากจุดของควอไทล์ที่หนึ่งค่ะ ลากไปหาค่าต่ำสุดของข้อมูลนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะลากจากควอไทล์ที่สามนะคะ ไปหาค่าสูงสุดของข้อมูลก็จะได้ออกมาดังรูปนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยแค่ห้าขั้นตอนเราก็สามารถสร้างแผนภาพกล่องออกมาได้เหมือนรูปนี้แล้วค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างแผนภาพกล่อง คุณครูหวังว่านักเรียนทุกๆคนนะคะ จะสามารถสร้างแผนภาพกล่องได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ